สนับสนุนโดย ใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ครีมทาฝ้าเมลมี่ 4 in 1 สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-979-5115 เพิ่งได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งในซิงเกิลพิเศษประกอบซีรีส์หน้าฮ่าน The Series สำหรับสาวเสียงดีหมิว จิราพรล่าสุดแววว่าเจ้าตัวกำลัง comeback กลับมาทำงานเพลงอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ เร็วๆนี้ก็จะมีค่ะ เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่นะคะ แล้วก็รอมาลุ้นดูค่ะว่าหมิวจะอยู่ค่ายไหน <laughs> คือตอนนี้มีโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะ ก็หายไป3ปีก็มาอยู่ที่สวน
อืม
ก็หนีโควิดมานะคะ ปกติบ้านหมิวจะอยู่นนทบุรี ทีนี้โควิดมันค่อนข้างที่จะระบาด
อือฮึ
หมิวก็เลยกลับมาที่บ้านเกิด ก็มาปลูกดอกไม้เป็นคนสวน <laughs> ทำไปเรื่อยๆแบบ
อือฮึ อือฮึ
ให้ตัวเองมีความสุขไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วผู้ใหญ่ก็เข้ามาหา แล้วก็บอกว่า ถึงเวลากลับวงการแล้วแหละลูกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มีโอกาสแต่ว่ารอลุ้นดูนะคะว่าจะอยู่ค่ายไหนหรือจะเป็นศิลปินอิสระ แล้วก็จะมีบทเพลงประมาณไหนอะไรเงี้ย แต่ มั่นใจว่ารอบนี้เป็นหมอลำแน่นอน แล้วก็ เอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าค่ะ <laughs>
<chuckles>
เร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้แน่นอน ก็มีผู้ใหญ่มาให้โปรเจกต์ แล้วก็มาคุยงานร่วมกัน เตรียมที่จะพูดคุยอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะ
ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่สั่งลดน้ำหนักด่วน
<laughs> จริงค่ะ <laughs> เนื่องจากว่าพอเรา อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะพอเราไม่ได้รับงานอะไรอย่างเงี้ยเรามาเป็นคนสวนจริงๆเนี่ย
อา ค่ะ
หมิวก็ค่อนข้างที่จะน้ำหนักหมิวก็พุ่งขึ้นมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
พุ่งขึ้นมาเยอะเลย ทีนี้ก็ เลยตัดสินใจว่าไหนๆเราจะกลับมาสู่วงการก็ต้องทำหน้าที่ก็คือการเป็นศิลปินก็ต้องดูแลหุ่นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะต้องลดน้ำหนักอย่างจริงจัง <laughs> คิดถึงค่ะ
อืม
คิดถึงมาก เพราะว่าบางครั้งเรามองเห็นบรรยากาศเก่าๆ เห็นเวที เห็นไฟแสงสีอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าด้วยสัญชาตญาณเราไหมคะ <laughs> ที่แบบเราเห็นแล้วเราแบบอยากคิดถึงจังเลย อยากกลับไปอีกสักรอบอะไรเงี้ย
รอติดตามผลงานของสาวคนนี้กันได้เลย เร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอน ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย